เรียกร้องเบี้ยสูงวัย
เบี้ยสูงวัย
เบี้ยสูงวัย
สามคำเบี้ยสูงวัยนะครับ มาทำไม
เบี้ยสูงวัย
มาทำไม
เบี้ยสูง
พี่น้องประชาชนว่า เบี้ยยังชีพผู้สูงวัยจะปรับเป็น หนึ่งพัน บาท เพราะว่าผ่านอนุกรรมการนะครับ
เสียงลองส่งเสียงหน่อยว่า อ่าส่งเสียง โอเคค่ะ โอเคแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะหนึ่งวันนะคะ ที่พวกเราเอ่อมาทวงถามกับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เป็นคนทำงานอยู่ทั่วไป บั้นปลายของชีวิตกับ อยู่อย่างยากลำบาก เป็นตัวเลขที่เราอยากจะแจ้งให้ทราบก็คือว่า อันนี้เป็นตัวเลขของ สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติแล้วก็นักวิจัยหลายท่านสรุปออกมา ห้าล้านคน ของคนชรา เป็นคนที่มีชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน หรือมีรายได้อยู่ราวๆเดือนละ สองพัน บาท ซึ่งไม่พอกินแน่นอน ดังนั้นวันนี้หกร้อยบาทตกวันละยี่สิบบาท กินข้าวไม่ถึงจานนะครับ วันนี้ข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ย จานละ เจ็ดสิบ แปดสิบบาท ที่เราขอเพิ่มมาพันบาท สรุปแล้วมีมูลค่าเพียงวันละ สามสิบสามบาท ไปกินข้าวไม่ถึงครึ่งจานของราคาปกติเห็นไหมครับว่า รัฐบาลตอบสนอง กับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราอย่างไรเห็นพวกเรามีคุณค่าหรือไม่ ในเมื่อเราเป็นคนที่ทำให้แผ่นดินนี้ สูงขึ้น ทำให้แผ่นดินนี้เจริญมั่งคั่งแต่ผลตอบแทนสุดท้ายกลับให้พวกเรายากจน ข้นแค้นนะครับ ตอบแทนบุญคุณที่พวกเราทำให้ประเทศนี้เจริญมั่งคั่งทำให้รัฐบาลมีเงินรายได้นี่เป็นหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องตอบสนอง เพื่อไปสู่รัฐสวัสดิการในอนาคตคือหลักประกันเกิดแก่เจ็บตายนะครับอันนี้คือความปรารถนาของเราพันบาทจะเป็นจุดเริ่มต้นต่อไปอีกให้พวกเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับ นิวซีแลนด์มีประชากรแค่ สามสี่ ล้านคนแต่เขามีปัญญาจ่ายเบี้ยชราเดือนละ สองหมื่น บาท ฝรั่งเศสหรือใครก็แล้วแต่ เขามีปัญญาจ่ายครับ ประชากรเขาน้อยทรัพยากรเขาน้อยแต่เขามีปัญญาจ่าย แต่ทำไมประเทศไทยประชากร หกสิบหก ล้านคน ทรัพยากรมีมากมายภูเขาน้ำตกทะเล มีการท่องเที่ยว มีการลงทุน มีโรงงานอุตสาหกรรม มีเยอะแยะไปหมด มีเวียง มีวัง มีตึกรามสูงส่ง แต่เหตุไฉนคนยากจน โดยเฉพาะคนแก่เฒ่านะครับ
คุณลุงได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว อยากจะถามคุณลุงว่าปัจจุบันคุณลุงมีรายได้จากทางไหนหรือว่ามีครอบครัวช่วยดูแลไหมครับผม
ครับก็ใช้เงินผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เบี้ยเลี้ยงคนพิการ
ใช้เงินผู้สูงอายุหกร้อยบาทแล้วก็เบี้ยเลี้ยงคนพิการ หนึ่งพัน บาทถูกไหมครับ
ร้อยบาท
แปดร้อยบาทขออภัยเป็น
รวมแล้วพันสี่
รวมแล้วเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี่คุณลุงพอกับการใช้ชีวิตให้มีชีวิตอยู่อย่างสมศักดิ์ศรีเดือนต่อเดือนไหมครับผม
ไม่พอครับ ขอขอแค่ค่าค่าแค่ค่าข้าววันละจานนะสามสิบจานต่อเดือนแค่นี้ประหยัดแบบประหยัดแล้วครับประหยัดที่ตัวเองอะข้าววันละจานไม่เอาสามมื้อเอามื้อเดียวเอาเอาจานเดียวต่อวันไม่ต้องสามมื้อแค่นี้ผมก็ลำบากแล้วไม่พอครับ
แปลว่าปัจจุบันนี้คุณลุงต้องยอมกินข้าวแค่เพียงวันละมื้อนะครับเพื่อหนึ่งมื้อหนึ่งจานนะครับเพื่อให้มีชีวิตให้รอดอยู่ไปวันๆฉะนั้นผมถามว่าวันนี้เนี่ยที่พวกเรามาเรียกร้องให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเท่าไหร่ครับพี่น้อง
หนึ่งพันบาท
เป็นเท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
เมื่อไหร่ดี
ทันที
ใครอนุมัติคิดว่าอีกสี่ร้อยบาทเนี่ยจะทำให้คุณลุง
นั่งรัฐมนตรีพมจะเซ็นปุ๊บปั๊บเลย
ใช้ชีวิตได้ ไม่อยากใช้คำว่าสบายเพราะมันยังไกลจากความสบายเนาะแต่ใช้ชีวิตอย่าง
ไม่เป็นอะไรอ่ะไม่มีบารมี
มีศักดิ์ศรีมากขึ้นไหมครับคุณลุงครับ
มันก็เพิ่มมานิดหน่อย
พ่อก็ไม่ได้เป็นสสมาก่อน
พันนึงก็ไม่พอครับ
เด็กผู้สูงอายุนะครับผมเชิญเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญเลยครับเชิญพี่น้องเลยครับเชิญครับ
ครอบครัวยากจนข้นแค้นจำนวนมากที่ถูกทอดทิ้ง ลูกหลานไม่สามารถดูแลจุนเจือได้ เป็นการเข้าสู่ภาวะแก่ก่อนรวย ป่วยก่อนตาย เป็นวิกฤตเป็นวิกฤตการณ์ผู้สูงอายุ ขณะที่รัฐบาลจัดสวัสดิการเบี้ยยังชีพเดือนละ หกร้อย บาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นระยะเวลากว่า สิบสาม ปีมาแล้ว ที่ไม่มีการเพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุไทยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาและความยากลำบากมากมาย ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสุขภาพ หรือปัญหาสังคมอย่างรุนแรง ขณะที่รัฐบาล เพิ่มงบประมาณการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ราวปีละ หนึ่งแสนล้านบาท ซื้อมาจอดทิ้งไว้เปล่าประโยชน์ และงบประมาณสิ้นเปลืองอีกหลายหน่วยงานที่นำมาสู่การทุจริตปีละหลายแสนล้านบาท แต่กลับไม่มีการจัดสวัสดิการให้กับประชาชน สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท หรือวันละ ยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นอัตราที่ต่ำอย่างมาก การเพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุอีกเดือนละ สี่ร้อย บาท จะใช้งบประมาณเพียง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเศษ สามารถจัด ซึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งของงบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทหารซื้อมาจอดทิ้งไว้เปล่าประโยชน์ รัฐบาลสามารถจัดสรรเงินซ้ำซ้อนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และงบด้านอื่นๆที่สิ้นเปลือง มาเพิ่มเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ หนึ่งพัน บาทได้ทันที การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายวราวุธศิลปอาชา ประธานอนุกรรมการยากจน มีมติให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุให้ดีขึ้น แต่ว่า กลับไม่มีการดำเนินการให้เป็นไปตามมติดังกล่าว จึงเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรี ไม่มีความรับผิดชอบต่อพันธกิจในการสร้างสังคมผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งและมีความสุขอย่างยั่งยืน กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย จึงขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวราวุธศิลปอาชา ผลักดันเป็นวาระเร่งด่วน ให้มีมติคณะรัฐมนตรีเพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาทโดยทันที นี่คือจดหมายที่วันนี้พวกเรามายื่นและผ่านไปที่รัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชาที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้นำเรื่องนี้เข้าสู่วาระการประชุมครม.อย่างเร่งด่วนและประกาศทันทีค่ะและในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็ จะมีการยื่นหนังสือนะคะ
ข้างหน้าไหมคะข้างหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ
อ๋อเข็มหมุดไม่ได้เอามาแทง
เบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพันบาท เบี้ยผู้สูงอายุ
เมื่อไร ทันที เมื่อไรทันทีจากใคร จากใคร เอาครั้งสุดท้ายดังๆนะพี่น้องเต็มเสียงเลยนะเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพันบาท เมื่อไร เมื่อไร จากใคร ขอบคุณครับ